เออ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  เออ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  เออเออเออ เออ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 จ้า หลับสองตาเนิบะลาจุงจอย ผีเงือกน้อย อาบน้ำเกาะทราย ผีงัวลายอาบน้ำเหมืองห้อง
อือ โอ เอ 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 วัดเอ๋ยวัดโบสถ์ ปลูกข้าวโพดสา ลี ลูกเคยตกยากเอ๋ย แม่ยายก็พรากลูกสาวนี้เอ๋ยเจ้าข้าวโพดสา ลีเอ๋ย ปานชะนี เอ๋ย จะโรย รา เอ อืม
อืมฮึอืมฮึอืมฮึอืม นอนสาลาหลับตาแม่สิกล่อม เจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้วย แม่ไปห้วยหาส่อนปลาซิว เก็บผักติ้วมาใส่แกงเห็ด ไปใส่เบ็ดเอาปลาข่อใหญ่ อย่าร้องไห้แมวโพงสิจกตา เจ้านอนซาแมวโพงสิจกหำ เจ้านอนค่ำแมวโพงสิจกก้น ติงลิงติงลิงติงลิงติง สิงลูกแก้วนอนนานำพ่อ สิงลูกแก้วกินแล้วจั่งนอน ติงลิงติงลิงติงลิงติง ลิงตกสร้างหางสั้นจิงดิ่ง ตกก้นคุอย่าขี้กลางคืน ขี้กลางคืนย้านเสือมาพ้อ ขี้มื้อเช้าย้านแมวเป้ามาเห็น ยามกลางวันจั่งขี้จั่งเยี่ยว เอ้อฮะเอ้อฮะเอ้อฮะเอ้อ นอนสาลาหลับตาแม่สิกล่อม
ฮ่า นวงนอนเฮอนอนให้สบาย แม่เสือทางลายอย่ายิกอย่าโยกลองล้อนเจ้า แม่เสือข้าเอ๋ยอย่าลองล้อน กอมสาบบางอ่อนให้นอนเล่า นอนวันควันข้าว กอมเจ้าให้นอนเนอบาย